วันนี้จะมาแชร์วิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ออยล์ในการทาผิวหน้าแบบให้เกิดการอุดตันน้อยที่สุดนะคะ คือเวลาที่เราใช้ออยล์อะค่ะ เราไม่ควรที่จะใช้เกิน 2-3 หยดเนาะ เพราะว่าถ้าใช้เยอะกว่านี้มันจะทำให้เกิดการอุดตันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นออยล์ที่ซึมเร็วแค่ไหนก็ตามเนาะ วิธีการนะคะก็คือใช้เพียงปริมาณเพียง 2-3 หยดเนาะ อย่างตัวออยล์ทุกตัวของ Heart N Soul Organic ก็จะมีเป็น dropper ให้แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราหยดไป 2-3 หยดให้เราทำการ warm oil แบบนี้นะคะ เพราะว่าความร้อนเนี่ยจะทำให้ oil ซึมเข้าสู่ผิวได้เร็วขึ้นเนาะ หลังจากที่เรา warm oil แบบบนฝ่ามือของเรา แล้วก็ล้างหน้าให้สะอาดนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดเลย แล้วก็ทำการเขาเรียกว่าตบตบตบ oil ลงไปเนาะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายค่ะที่สำคัญมากๆก็คือการ massage หรือการนวด oil ลงบนผิวหน้านะคะ โดยเฉพาะการวนมือแบบนี้ค่ะทุกคนค่ะ วนมือแบบนี้นะคะ ช่วยกระตุ้นการซึมของ oil เนี่ย ให้เร็วขึ้นมากกว่าการที่เราทาลงไปอย่างเดียวเนาะ ทีนี้หลังจากที่เรานวดวนแล้วเราสามารถ warm มืออีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ทำการนวดหน้าลงไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้ก็จะทำให้ออยล์ไม่อุดตันไม่เกิดสิว แล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้หมดจดเลยค่ะ